<laughs> คุณมานั่งทำอะไรกันอยู่คะ ยูฮู
รอรถค่ะ
แล้วก็มานั่งมานั่งรอ
เรา
วัยรุ่นวัยรุ่น
เพราะว่าลากกระเป๋าไปถึงรถเราต้อง
ขาลาก
ตายแน่
กระเป๋าใบใหญ่มากหนักมากแล้วขึ้นเนินด้วยไม่รอดแน่ อันนี้เราพักที่นี่ประมาณสี่วันเนาะ
สี่คืน
สี่คืนสี่วันสี่คืนแล้วเราก็เสร็จคอนเสิร์ต สองงานแรกไปแล้วเหลืออีกงานหนึ่งแต่ว่าช่วงระหว่างนี้เราต้องต้องไปหาที่พักใหม่ เบิ้งกระเป๋าเนี่ยว่าแม่นเด็กหน่อยเด็กน้อยนักเรียนค่ะกำลังจะย้ายหอพัก
ไปเข้าค่ายครับ
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
จะไปนอนที่สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
แซ่บปะคะ
แซ่บครับ
หมูส่วนกินบ่กินหิวตัวบัน
ไม่ได้กินข้าวแล้วโมขอโทษเด้อครับเด้อ
ไปโชเฟอร์เราพี่ซีบัวนะคะ
นี่วันนี้เราจะไปสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าเรามารับคุณลำเพลินนะคะ คุณลำเพลิน
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ยคุณนินจามาเขาเฟรมนะ เออมาจากไหนกันนะมาจากไหนกันนะ
มาจากเบอร์ลินครับ
มาจากเบอร์ลิน
ย่ำอยู่หลายๆเราบ่ถามฝรั่งมั้งผมอยู่เดียวมักตั้งมาถามครับ
ถามหยังเขาถามหยัง
จักถามหยังบ่รู้เรื่องจนเลยทำทาเป็นเกือกผม
<laughs>
เบอร์ลินมวนกูเหมือนเพื่อนดอกขาด
ตกตกลงกันเขาบอกบ่รู้เรื่องเลยเจ้าของบอกบ่รู้เรื่อง
ผมว่าเขาต้องว่าบ่รู้เรื่องครับผมเนี่ยจักลงปงเป่งผม เลยทำทาเป็นเกือกเนาะผม
โอ้ยเนาะแบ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 ะบ่ แบะแบะบ่
มาแล้ว
ไปค่ะอ๋อเรียกเขามาเข้าเฟรมแล้วไม่ได้เข้าสักที เขาบอกแฟนกล้องหา
ฉันเคยโดนไล่ออกจากเฟรม
โอ้จำเลยนะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะทุกคน <laughs> ช่วงระหว่างที่เรารอวันที่สิบสี่ ซึ่งมันมีเวลาอีก สี่ห้า วันเลยนะคะเราก็เลยจะต้องนั่นแหละค่ะไปหาที่พักที่เที่ยวรอ <laughs> เราจะไปรถกันนะคะ ตอนแรกตอนแรกเราจะไปรถไฟแต่ทีนี้ว่ากระเป๋าเราเยอะมาก น่าจะเป็นทริปทุลักทุเลเลย เออก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเป็นไปรถนะคะประมาณสี่ชั่วโมงทางผ่านสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตจะไปสวิตเซอร์แลนด์ก็เลยมารับน้องลำเพลินนะคะน้องมาจากเบอร์ลินเมื่อคืน ไปค่ะเจอกันสวิตเซอร์แลนด์ ก็ นั่งค่ะ
ครับผม
นั่งในรถค่ะ
นั่งยาวๆไปครับ
ค่ะ
ย่างไปก่อนก็ได้
ฮะ
ย่างไปก่อนก็ได้ไปด้านขาข้างหน้า
ไปที่ย่างกับย่างเด้อบัดนี้ เรายังไม่ข้ามเขตเลยนะฮะ มันยังอยู่ในเขตอะไรคะพี่
ยังเยอรมัน
เยอรมัน
ยังเยอรมันอยู่ ตอนนี้รถติดตรงมอเตอร์เวย์ เรามาแค่เท่าไหร่เอง
ประมาณร้อยกิโลไหมครับเมื่อกี้
ถึงอยู่บอก
ถึงอยู่นะเท่ากับรับไปโตนอยู่เลย
ร้อยแล้วเหรอ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าโล ร้อยกว่าโลแต่ปลายทางเราคือรวมแล้วคือประมาณสี่ร้อยกิโลถูกไหมคะ
กรุงเทพเมืองพ้นครับ
<laughs> บ้านไผ่เมืองพล
บ้านไผ่เมืองพ้น
รอค่ะรอค่ะ
รอครับ
สวิตเซอร์แลนด์รอค่ะ <coughs> ไปหากินข้าวแลงนอนพอดี
เออพอดีแหละครับกิน
ไม่ได้ไปใส่
ไข่เจียวฮอนฮอ
เออแต่มาหงได้เนาะ
ครับ
<laughs> รถติดนะทุกคนรถติด
มารถอย่างลงมือเองเลย
ไป ยาวๆค่ะ
มาเด้อพี่น้อง ปิกนิก
ปิกนิกคุณจะไปปิกนิกไหน
รถบ้านครับรถบ้าน
Have lunch have lunch เด้ออยู่เมืองนอกนะครับ
รถรถเกิดอุบัติเหตุที่มอเตอร์เวย์
รถเขาเด้อไปรถเท่า
รถติดรถติดหิวข้าว
ครับพี่น้อง
ก็เลยต้องควักทุกอย่างออกมาที่เราห่อ
ครับ นี่นี่ต้องรับกันได้เลย
มีทุกอย่างนะห่อลูกชิ้นมาไก่ต้มมีไก่ ข้าวเหนียว
พ่อเราบอกลูกชิ้นหน่อยครับ
มาซื้อไปให้นะ ลูกชิ้น
อืม
ลูกชิ้น
จอ
ไม่ยืนกิน
ลูกชิ้นไม่ใหญ่เต๋า อืม
ไก่เตอร์ หม่อมหย่อนเล่าเลย
พอแล้ว ตอนนี้เรามาถึงบ้านพี่ศรีวันแล้วนะคะ เนี่ยพี่ๆเขาก็แบบ เข้าบริมาเจ็ดปีละมั้ง นี่ อันนี้คือร้านพี่ศรีวันนะคะ เรามาก่อนหน้านั้นเจ็ดปี หอมลาบหมูแท้ สวัสดีนะคะ ว้าว มาตามกลิ่นค่ะกลิ่นพามา อุ้ย เฮ็ดอย่างแน่ละเนี่ย โอ้ยพี่เจี๊ยบ โอ้ยโอ้ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวส้มตำข้าวเหนียวร้อนๆเลย มาถึงเมืองโฮกดอบแล้วนะคะ แล้วก็เป็นร้านไทยอีสานของพี่สี่วันที่ไปรับกับเราวันนี้ แล้วก็แฟนพี่สี่วันแล้วก็แบบพี่ๆเพิ่นทำกับข้าวอีสานแล้วแบบ บ่ห้อยแบบอุ้ยตำบักหุ่ง ลาบหมูแบบหอมข้าวคั่วปะค่ะมาแม่เต่าคู่มะนาวแล้ว
มาเด้อพี่น้องป้องปาย
มาค่ะมาค่ะ
ครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย
ขอ
เป็นยังไงเกาะไปใส่หรือว่าแต่การกินเนี่ย
เอา <laughs> ชีวิตก็ต้องกินค่ะกินก่อนนะ
บรรยากาศรวมๆนะครับโอ้
อันนี้มันปอดจอดด้วยนะ